อ่านี่เป็นการถ่ายพยาธิแม่เหมือนฟันนะครับ ตอนแรกกรอกยา แปดสิบซีซีนะครับ ยาชนิดกรอก แปดสิบซีซี
นิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงลูกนิดนึง
โดยหมอจากจังหวัดอะไรนะ
เหมือนกันครับ
หมอขอนแก่น เออ เอา ฉีดยานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นายแพทย์
ฉีดยาพยาธิชุดใหญ่ให้เหมือนฝันนะ
นี่นะลูก
อ่าอยากแลกกันเนี่ย
โอ้
อ่า
ลืมจัง
ระวังระวังเขา
พี่จับจับเข็มผิดค่ะ
ได้ได้แล้วยังไงก็ถูกต้อง เอ้ยไม่ได้มือต้องแนบมือต้องแนบ
นิดนึงลูกนิดนึง
ใจเย็นๆนะหาย
นิดเดียวลูกนิดเดียวเสร็จแล้ว
อีกสองเข็มนะคะ สู้ๆ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆคนสวย ฉันสวยใจเย็นๆนะ เข็มที่สองมาแล้วจ้า
นิดนึงนะลูก
ตัวต่อไปก็จะเป็นวันดี อ่าวันดี แล้วตัวต่อไปก็เป็นตัวที่สาม
คู่แม่ลูกนะปู่
อืม
สามแล้วเหรอ นิดนึงนิดนึงเจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บมันลดสักนิดเดียว
เข็มลงเข็มลูก
เข็มหงิกงอมเข็มเข็มเข็ม ตัวนี้ ตัวนี้หักว่ะ
ไม่หัก
เข็มงออ่ะไม่เป็นไร เข็มที่สามต่อเลยหยักที่สามแล้ว
ใจเย็นอีกเข็มเดียวอีกเข็ม
มาข้างหลังอีกเออนั่นแหละ
นิดเดียวนะลูกนิดเดียว
เข็มเดียวนะอดทนอดทนอดทน
ขาก็สั่นเหมือนกัน
นิดเดียวนิดเดียว อดทนนะคะอีกนิดเดียวนะคะกำลังใจเยอะๆเลย กำลังใจเยอะๆเลย อีกนึงอีกนึงเอาให้เอาให้เอาให้
สามเข็มเรียบร้อย